สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 5 นะครับ สำหรับในการต่อชุดวงจรควบคุมมอเตอร์ 1 เฟสนะครับผม ใน EP ที่ 5 นี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับ การต่อสวิตช์นะครับกดปิดกดเปิดนะครับเป็นสวิตช์ push button นะครับ ในวงจรที่เป็นตู้ control นะครับเราจะเจอบ่อยกันมากนะครับ ที่เป็นแบบสวิตช์สีเขียวสีแดงอย่างนี้นะครับ สวิตช์ push button นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ กดเปิดนะครับกับสวิตช์กดปิดนะครับ ในคลิปผ่านๆมานะครับผมก็ทำการต่อให้เพื่อนๆได้รับชมก็คือเป็นใช้เป็นตัว selector switch นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราก็จะมาต่อวงจรที่เป็นแบบสวิตช์กดปิดกดเปิดกันบ้างนะครับ ในการควบคุมมอเตอร์1เฟสนะครับ อุปกรณ์นะครับก็ไม่มากนะครับก็คือให้สำหรับคนที่ไม่ ต่อวงจรไม่เป็นเลยนะครับมือใหม่นะครับก็สามารถต่อได้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่เรา จะเตรียมนะครับที่ จะต้องได้ใช้นะครับก็คือตัว main breaker 1เฟสนะครับ แล้วก็สวิตช์ push button สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุด magnetic contactor นะครับพ่วงด้วย overload แล้วก็ตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์1เฟสของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับ สายไฟนะครับที่ต่อเข้าตัวหัว main breaker นะครับก็สีเหลืองนะครับแทนเส้นลายเส้นมีไฟนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินฝั่งด้านขวามือนะครับแทนเส้น neutral นะครับเส้นที่ไม่มีไฟนะครับ ผมก็จะเริ่ม เส้นที่เป็นเส้นไฟขาออกกันก่อนนะครับ ผมขยับอุปกรณ์นิดนึงนะครับ เส้นไฟนะครับแล้วก็ จะต่อออกจากตัว main breaker ขาออกนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับปลายสายเราก็จะมาต่อเข้า ชุด overload นะครับ ชุด overload ก็คือชุดที่ พ่วงอยู่กับ magnetic นะครับนี่ก็คือ overload นะครับ นี่นะครับก็จะมีหมายเลขบอกนะครับ หมายเลข 95 96 97 98 นะครับแต่ละรุ่นนะครับอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ก็คือจะเรียงอยู่ตรงด้านบนนะครับ95 96 97 98บางรุ่นนะครับก็จะเรียงลงมา อย่างนี้ก็มีนะครับแล้วแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็ปลายสายนะครับที่ออกมาจากตัว main breaker นะครับ เราก็จะมาต่อเข้าที่หมายเลข 95 นะครับของ overload นะครับ เข้าที่หมายเลข 95 ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟ1เส้นเข้าไปนะครับ ขาออกนะครับ ขาเข้าก็คือ95นะครับขาออกก็เป็นหมายเลข96นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Contact NC นะครับคู่นี้นะครับ9596ปลายสายนะครับที่ออกจากหมายเลข96นะครับ เราก็จะมาต่อเข้าสวิตช์สีแดงนะครับสวิตช์กดปิดนะครับผม สวิตช์กดปิด นะครับคู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับโค้ดบอกอยู่นะครับก็จะเป็นคู่ NC นะครับคู่ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นคู่ NO นะครับ เราก็จะมาต่อเข้าคู่ NC ก่อนนะครับคู่ด้านบนนะครับ เข้าด้านไหนก่อนก็ได้นะครับด้านบนนะครับ ผมก็จะต่อเข้าฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ แต่ก็สามารถสลับกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เท่าว่าเป็นขาเข้านะครับขาออกนะครับต่อไป แล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับ ก็เข้าอีกหนึ่งด้านนะครับ ของสวิตช์กดปิดนะครับสีแดง นี่นะครับ ปลายสายนะครับ ปลายสายนะครับเราก็จะมาต่อเข้า สวิตช์สีเขียวนะครับ สวิตช์สีเขียว ก็เหมือนกันนะครับ contact ก็จะเป็น NC ด้านบนนะครับแล้วก็ NO ด้านล่างนะครับ ก็จะมีโค้ดบอกอยู่นะครับ เราก็จะมาต่อเข้านะครับจากสวิตช์นะครับ สีแดงขาออกนะครับก็จะมาต่อเข้า สีเขียวนะครับเข้าที่คู่ NO นะครับ คู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็สามารถ สลับกันได้เช่นกันนะครับซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปขาออกนะครับเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับผม ปลายสายนะครับ เราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ Magnetic Contactor นะครับก็จะมีชุดคอยนะครับอยู่นะครับ ที่จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ A1 A2 นะครับ อันนี้ก็เป็นคอย 220 โวลต์นะครับ คอย 220 โวลต์ AC นะครับ อันนี้ก็ปลายสายนะครับที่ขาออกมาจากตัวสวิตช์สีเขียวอันนี้ผมก็จะมาเข้าที่ A1 นะครับ อันนี้ก็เช่นกันสามารถสลับกันได้นะครับ อาจจะเข้าที่ A2 ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ผมเอาเข้าที่ A1 นะครับ วางนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเราเพิ่ม เส้น neutral กันก่อนนะครับเส้น neutral กันก่อนนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม ฝั่งขาออกนะครับจากตัว main breaker นะครับ ปลายสายนะครับ เราก็จ่ายเข้าที่ชุดคอยเหมือนกันนะครับ ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เส้นไฟเราจ่ายเข้าที่ A1 นะครับ neutral เราจ่ายเข้าที่ A2 นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับผม เราจะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไป1เส้นนะครับ ที่สวิตช์สีแดงนะครับสวิตช์กดปิดนะครับ ทางฝั่งขาออกนะครับ ทางฝั่งขาออกนะครับที่จะไปเข้าตัวสวิตช์สีเขียวนะครับฝั่งนี้นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไป1เส้นนะครับผม ฝั่งขาออกอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม ทางด้านนี้นะครับขาออก หรือเพื่อนๆจะต่อเข้าที่ สวิตช์สีเขียวขาเข้าก็ได้นะครับสวิตช์สีเขียวขาเข้าก็คือเส้นเดียวกันนะครับเส้นนี้นะครับ ที่ไปเข้าสวิตช์สีเขียวอันนี้ก็คือเป็นสีแดงขาออกนะครับ สำหรับสีแดงขาออกที่เราพ่วงเข้าไปอีก1เส้นนะครับ เราก็จะมาจ่ายเข้า contact ช่วยนะครับ ของ Magnetic Contactor นะครับอันนี้ก็คือ ของมิตซูนะครับผมอันนี้ก็จะมี contact คู่ NC นะครับ สองคู่ด้านบนนะครับคู่ NC 2คู่ด้านบนแล้วก็มีคู่ NO นี่นะครับอีก2คู่นะครับซ้ายขวานะครับผมนี่นะครับ ซ้ายขวา2คู่เลยอย่างละ2คู่เลยอันนี้เราจะเอาเข้าคู่ไหนก่อนก็ได้นะครับ โดยที่เราจะเอาเข้าที่คู่ NO นะครับ คู่ NO ก็คือคู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราจะเอาเข้า ฝั่งนี้ก่อนก็ได้หรือฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ ที่จะมีหมายเลขก็คือหมายเลข 13 NO ก็คือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ 14 NO ฝั่งนี้ผมจะเอาเข้าที่หมายเลข 14 NO นะครับ ก็คือเข้าตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เราเข้าที่หมายเลข 14 ก็เท่ากับว่าเป็นขาเข้านะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ ทางฝั่งขาออกนะครับ ขาออกก็คือหมายเลข 13 นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ สำหรับปลายสายนะครับที่เราต่อเข้าหมายเลข 13 NO นะครับปลายสาย เราก็จะมาพ่วงเข้าที่ A1 นะครับพ่วงเข้าที่ A1 ที่เป็นเส้นไฟเข้ามาจ่ายแล้วนะครับ พ่วงเข้าไปที่ A1 นะครับ จาก 13 NO นะครับ ก็พ่วงเข้าไปที่ A1 นะครับ สำหรับวงจรชุด control นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเพิ่มสายที่เป็นวงจรกำลังนะครับ ผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับ เข้าไปที่ตัว main breaker ขาออกนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับที่แทนเส้นลายนะครับผม สำหรับปลายสายเราก็จะมาจ่ายเข้า contact นะครับ contact หลักของ Magnetic Contactor นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ L1 L2 L3 เราก็จะจ่ายเข้าที่ L1 นะครับ อันนี้เป็นวงจรกำลังนะครับปกติถ้ามอเตอร์ที่กินกระแสสูง เราก็ใช้ที่เป็นสายเส้นใหญ่นิดนึงนะครับเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับเมื่อกี้ต่อมาก็ neutral นะครับ neutral ก็ขาออกจากตัว main breaker เลยนะครับ สำหรับ neutral นะครับเราก็จะจ่ายเข้า contact นะครับของ magnetic เหมือนกันนะครับ เราจะจ่ายเข้าที่ L3 หรือเราจะจ่ายเข้าที่ L2 ก็ได้นะครับแต่ว่าผมให้ contact มันห่างกันนิดนึงผมก็จะจ่ายเข้าที่ L3 นะครับ อันนี้ก็จ่ายเข้าที่ L3 เลยนะครับ ต่อมาขาออกนะครับ ขาออกเราก็จะต่อสายของตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำหรือมอเตอร์1เฟสของเรานะครับเข้าไปเลยนะครับ ปกติมอเตอร์1เฟสก็จะมี สายไฟ2เส้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถสลับกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมแยกสีให้เพื่อนๆดูก็คือให้ดูง่ายๆนะครับ เราก็จะจ่ายเข้าที่มีสัญลักษณ์นะครับ ก็ T1 กับ T3 นะครับเพราะว่าเราจ่ายไฟเข้าที่ L1 กับ L3 นะครับอันนี้เราก็จะจ่าย เส้นมอเตอร์นะครับเข้าไปที่ T1 กับ T3 นะครับ หนึ่งเส้นก็เข้าไปที่ T1 นะครับ อีกหนึ่งเส้นก็เข้าไปที่ T3 นะครับแล้วก็ ทำการขันล็อกนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการจัดสายนะครับแล้วก็มาทำการทดสอบนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการทดสอบนะครับผม ทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ นี่นะครับ on main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการกด start นะครับด้วยปุ่มสีเขียวนะครับ กดปุ่มนะครับกดปล่อยเลยนะครับก็จะค้างสถานะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับก็ใช้ได้นะครับ กดปิดนะครับปิดที่ สวิตช์สีแดงนะครับกด นี่นะครับ ผมทำการกดเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ของเราทำงานนะครับ กดปิดนะครับ นี่นะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการต่อวงจรชุด control มอเตอร์1เฟสนะครับ ด้วยสวิตช์กดปิดกดเปิดนะครับสวิตช์ push button นะครับผม